ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999
เปิดคลิปเขมรเหี้ยมจัดค่ะรัวจรวดบนถนนหลักไทยล็อกเป้าเป๊ะด้านปราสาทตาควายเสียงบึ้มสนั่นค่ะ เปิดคลิปนาทีเดือดเขมรเหี้ยมจัดรัวจรวดบนถนนหลักไม่สนชาวบ้านสัญจรใช้ถนนนะไทยล็อกเป้าเป๊ะด้านปราสาทตาควายเสียงบึ้มสนั่นค่ะ จากกรณีที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดเมื่อเช้านี้ค่ะหลังจากที่ทหารกัมพูชาได้เปิดฉากถล่มฐานปฏิบัติการของทหารไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธมนะคะต่อมาค่ะทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้กล่าวว่ากำลังทหารใช้ปฏิบัติตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นแผนป้องกันและเป็นแผนรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนด้านตะวันออกของกองทัพบกให้เหมาะสมกับแต่ระดับความขัดแย้งและเป็นไปตามขั้นตอนของการใช้กำลังทางทหารค่ะทั้งนี้ค่ะมีรายงานว่ากองทัพภาคที่2ค่ะกองกำลังสุรนารีขออนุมัติยิงปืนใหญ่เนื่องจากฝ่ายทหารกัมพูชาได้นำปืนใหญ่ไปชิดแนวนะแล้วก็เตรียมยิงใส่ฝั่งทหารไทยตลอดแนวชายแดนในพื้นที่3ปราสาทตั้งแต่อุบลสุรินทร์จนถึงศรีสะเกษหวังเปิดแนวรบตลอดแนวค่ะทั้งนี้นะคะก็มีรายงานว่าการรบเต็มรูปแบบก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะซึ่งทหารกัมพูชาค่ะบุกตลอดแนวตั้งแต่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ปราสาทโดนตวนจังหวัดศรีสะเกษค่ะยันแนวเขาพระวิหารนะล่าสุดทหารกัมพูชาระดมยิงปืนใหญ่และระดมยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ค่ะจากฐานยิงเขาแหลมห่างจากช่องจอมประมาณ6กิโลเมตรค่ะตกใส่ปราสาทโดนตวนที่จังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทยค่ะขณะเดียวกันค่ะก็มีการเผยแพร่คลิปจากฝ่ายทหารกัมพูชาค่ะที่ใช้จรวด BM-21 นะตั้งบนถนนหลักที่ประเทศกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ไทยในพื้นที่ปราสาทโดนตวนที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ ต่อมาค่ะทางเพจข่าวจอมพลังค่ะได้โพสต์ข้อความพร้อมคลิประบุว่าฟังชัดๆเสียงบึ้มดังต่อเนื่องบริเวณปราสาทตาควายขอให้ทุกคนปลอดภัยส่งกำลังใจให้ทหารไทยค่ะ โดยทางเพจข่าวจอมพลังค่ะได้โพสต์ข้อความอีกด้วยนะบอกว่าเขมรพยายามลุกล้ำพื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาควายอนุมัติใช้อาวุธหนักเพื่อป้องกันอธิปไตยนะคะเปิดใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถค่ะอย่างไรก็ตามค่ะทบได้เผยว่าทหารไทยค่ะบาดเจ็บ2นายนะหลังทหารเขมรใช้ทั้งจรวด BM21 และปืนใหญ่เปิดฉากยิงก่อนนะเมื่อเวลา 9:20 น.ค่ะซึ่งทหารไทยบาดเจ็บ2นายจากอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชาในพื้นที่บริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ